เอาละครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ผมจะมาหยิบ Annette นะครับเป็น support ที่แบบทุกคนหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบมองข้ามไปหรือว่าแบบอาจจะแบบไม่เคยหยิบมาใช้นะครับซึ่งผมมองว่าเฮ้ย Annette เนี่ยเป็นตัวที่แบบสามารถ poke ได้ดีมาก แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเดินเกมกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนี้เลยซึ่งเกมนี้นะครับเราก็จะหยิบตัวน้อง Annette มานะครับซึ่งน้อง Annette เนี่ยเป็นตัวที่ poke ได้ดีมาก poke แบบระยะไกลเลย แบบระยะไกลมากๆแล้วก็แบบสามารถตอดเลือดได้เรื่อยๆมันเป็นข้อดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเราเจอโตโร่โตโร่เนี่ยมันจะมี skill ในการแบบ กระโดดพุ่งเข้าหามาเยอะใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดเรามี skill 2ปุ๊บเนี่ยเราสามารถ แบบกระโดดพุ่งหลบได้แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอมันมีซาต้ามาใช่ไหมครับคือถ้าเราหยิบน้องอลิสมาเนี่ย เวลาซาต้าเนี่ยบินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบน้องอลิสเนี่ยโดนแบบ ulti ของซาต้าตายได้แต่ว่าถ้าเกิดเล่นเป็น Annette เนี่ยเราสามารถใช้ skill ulti เนี่ยในการหลบ skill ultimate ของทางซาต้าได้นะครับทำให้แบบศัตรูเนี่ยบินว่าวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มา เติมเลนบนกันนิดนึง เจอกับเด็กสตาร์นะเดี๋ยวเราคอยตอดเด็กสตาร์ไปเรื่อยๆ เนี่ยเราคอยตอดไปเรื่อยๆปุ๊บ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 นะ ตรงนี้โอ้โห ลิเลียเราโดน first blood ไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเนี่ยตอนนี้เด็กสตาร์เลือดเหลือน้อยละ เราพยายามทำให้แบบศัตรูเนี่ยเจ็บเรื่อยๆนะครับพยายามเจ็บ ทำให้แบบเจ็บแบบเยอะๆแล้วก็เหมือนกับ buff แดงเราจะโดนเวทนะฮะ แต่ว่าลิงเราเนี่ยก็จะไปเวท buff แดงกลับเหมือนกันได้ไหมได้แน่นอนโอเค ลูกี้ของเราก็ฆ่าเด็กสตาร์ไปได้นะฮะแล้วก็ลิงของเรากำลังจะไปปิดกับซาต้าได้ไหมได้เรียบร้อย ตอนนี้เรายังไม่มาเล่นกับเอลสูนะครับเพราะว่าเอลสูเนี่ยน่าจะแบบ น่าจะแบบยืนด้วยตัวคนเดียวได้แล้วก็แบบเน้น skill poke ตอนนี้เนี่ยคือทางเราถ้าเกิดไปเล่นกับเอลสูเยอะๆนะมันยังเดินเกมไม่ค่อยได้ผมว่าผมไปกดดันเด็กซ่าเยอะๆดีกว่าเพื่อทำให้ลูกี้ของเราเนี่ยแบบ พอ late game ปุ๊บเนี่ยแบบสามารถเอามายืนค้ำให้เราได้ในระดับหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะมีใครจะเปิดเอามังกรไหมเฮ้ยผมตอบไปเรื่อยๆก่อน ตอดลาวิวไปก่อนแต่ลิงเนี่ยยังไม่โผล่มานะครับตอนนี้ต้องรีบโผล่มาได้ละเดี๋ยวผมคอยโซนไปเรื่อยก่อนปุ๊บโอเคเราได้อามิซอดากอนแล้วก็นาคอสนะครับนาคอสอยู่ด้านบน โอเคนาคอสอยู่ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวเราต้องคอยดูก่อนเฮ้ยบินมา เนี่ยบินปุ๊บเนี่ยผมใช้ skill เนี่ยเรียบร้อย แล้วก็ติด stun ด้วยนะครับถ้าเกิดเวลาศัตรูเนี่ยวิ่งอยู่มาในวง ulti เราโอเค เรา ฆ่าได้นะครับเอลสุสามารถฆ่าทางลาวิวได้ เยี่ยมไปเลยนะครับ เราก็เดินเกมกันต่อนะครับตรงนี้เราเช็คพุ่มนิดนึง มีตัวอยู่ในพุ่มด้วยคือเวลาเราใช้น้อง Annette นะครับใช้ skill หนึ่งในการเช็คพุ่มเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือแบบเราจะได้ยินเสียงแปะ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 นะครับ ซึ่งเสียงแปะแปะแปะเนี่ยมันทำให้เราดูว่าศัตรูเนี่ยมันอยู่ในพุ่มแล้วนะบางทีเนี่ยน้องอลิสเนี่ยทำมันเวลามันใช้ skill เช็คพุ่มอ่ะเราอาจจะแบบดูไม่ค่อยรู้เรื่อง บางทีมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ ตรงนี้เล็กต้ามานะครับเราก็พยายาม ตอดไปเรื่อยๆก่อน ส่วนตรงนี้นะครับมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ส่วนวิธีการเลือกเล่นนะครับโอ้ตรงนี้มันกำลังจะบินมาปุ๊บผม burst หนีก่อนปุ๊บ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  หลบหนีนิดนึง เรียบร้อยถ้าบินตกอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ item ที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือจะเป็น item sup โล่นะครับเพราะว่าCC เนี่ยจริงๆ CC ของศัตรูเนี่ยมันไม่ได้แบบจับล็อกอะไรเยอะมากผมว่ามันเน้น burst damage มากกว่า ปึ๊บเฮ้ยได้ไหมได้ไหม จัดการดิได้ไหมได้ไหม เรียบร้อยเรียบร้อยไหม โอ้โหนิดเดียวนะครับ แต่ว่าศัตรูเนี่ยค่อนข้างแบบ ทำป้อมเรือเลือดเหลือนิดเดียวจะรอดไหมเอ่ยถ้าไม่ได้คือต้องปล่อยนะ ตายไหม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 นิดเดียวโอ้โห ปิกหนีไปละ แต่ว่าลิงน่าจะไปปิดได้นะ ลิงปิดได้ไหม เห็นพุ่มไหมเอ่ย ลิงไม่เห็นนะครับตรงนี้ก็ เช็คพุ่มแล้วเราก็เจอศัตรูในพุ่มนะเนี่ยครับมันเป็นข้อดีของน้อง Annette นะเพราะแบบมันสามารถเช็คพุ่มอะไรพวกนี้ได้ง่ายๆเลย อันนี้ลิงกำลังหนีอยู่นะโอเคได้ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือ เวลาเราหยิบจริงๆจริงๆ Annette เนี่ยก็หยิบมาได้ค่อนข้างแบบหลายๆเกมนะหลายๆเกมสามารถหยิบมาเล่นได้แต่ว่าก็อย่างว่าเนาะเวลาเราเล่น sup พวกที่มันเป็นแบบ mage อะไรพวกนี้เนี่ย มันก็อาจจะต้องมีตัวถึกๆนิดนึงนะเป็นแบบ offlane หรือเป็นป่าก็ได้ มันจะทำให้เราช่วยแบบเล่นเล่นแบบเหมือนกับทีมมันสมดุลมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะบินมาได้เลย เราไม่กลัวละ เราก็ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยสักหนึ่งเนี่ยโหโตโลเลือดเหลือ 60% เนี่ยเราก็ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ นะ ก็จริงๆเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดเราเล่นแบบเล่นกันหลายคนเนาะเราแบบสามารถเอาทาง mage เนี่ยมาแบบตัด buff ฟ้าอะไรพวกนี้ได้ mage แล้วก็พวกป่าอะไรเงี้ยคอยตัด buff ฟ้าของนาคอสเนี่ยเพราะว่านาคอสถ้าไม่มี buff ฟ้าเนี่ยก็คือเป็นง่อยครับ มาเราพยายามตอดเรื่อยๆปืบปืบปืบเรียบร้อยเราตัด ทีป่ามันมาได้ อันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกับเอลสูนิดนึงนะคือเอลสูเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบเอาตัวรอดได้อยู่ละ นะเดี๋ยวผมไปตอดนิดนึงปุ๊บนะเรียบร้อยตอดลาวิวฆ่าได้เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการตอดตอดเพิ่มอีก ตอดเพิ่มไปเรื่อยๆ คราวนี้เดี๋ยวเรามากลางนิดนึง เนี่ยแอนเนตน้องแอนเนตนี่สามารถวิ่งได้เร็วอยู่ละ เราปิดซ้ายขวานะไม่น่ารอด เทบึบ โดนไหม ฆ่าได้โอเคลุกฆ่าได้นะครับแต่ว่าป้อมล่างเราโดนไถเยอะมากเลยเฮ้ยเอาดิเอาดิจัดเลย โอเค ป้อมล่างเราโดนไถยับเลยนะครับ เราต้องโอ้ลูกน่าจะไปช่วยนิดนึง ตอนนี้ป่าเราเป็นลิงเนาะ ป่าเราก็ยังไม่ค่อยมาเติมเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไร ปุ๊บปุ๊บเราก็ยิงทยอยยิงไปเรื่อยๆนะครับทยอยตอดไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ เกมเราเนี่ยสามารถแบบคุมโซนได้ละโอ้โหเมื่อกี้ผมน่าจะ flick เข้าไป ulti แต่ว่า skill ไม่มี เฮ้ยเด็กสตาร์ตอนนี้มันใช้ skill เพิ่มเลือดอยู่เราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละเรียบร้อย เนี่ยครับมันทำให้ศัตรู stun ได้ นะเราก็ลุยต่อนะครับ นะ ตอนนี้นาคอส ตอนนี้ทีมเขาเนี่ยค่อนข้างแบบเสียพื้นที่ไปเยอะเหมือนกันแต่เราก็เสียพื้นที่เยอะเนาะเพราะว่าทีมเราเนี่ยทีมเราเนี่ยเหมือนกับโดนไถจนถึงป้อมสองเลยนะในเลนล่างเนี่ย เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนิดนึงนะครับ ตอนนี้เหมือนลูกกับทางเอลสุกำลังจะเล่นอะไรสักอย่าง ตอนนี้ผมขอปรับ item เป็นไอ้นี่ละกันเป็นดูดเลือดนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัดเลือดเพราะว่า Annette เนี่ยสามารถตอดได้เรื่อยๆเลยเนาะ skill มันแบบตอดแบบคานแบบเรื่อยๆเนี่ยปึ๊กปึ๊กเนี่ย ตอดได้เรื่อยๆตอดได้แบบ ทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่าจะเห็นว่าทั้งเด็กสตาร์ทั้งนาคอสแล้วก็มีทั้งลาวิลเนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบดูดเลือดได้เยอะนะครับ ลาวิลในช่วง late game เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกับมี skill ดูดเลือดตรงนี้ ลาวิลเจ็บนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้แค่ ไอ อะไรนะ <laughs> ทำไมอยู่ดีจำชื่อไม่ได้ ซาต้าเจ็บซาต้าเจ็บนะผมก็หลบนิดนึงถ้าเกิดมีดูดเลือดปุ๊บเนี่ยผมน่าจะช่วยได้สบายเนี่ย คือตัวเราเนี่ยทั้งเอลสูทั้งอะไรพวกเนี้ยมีตัวแบบเป็นมี skill ในการออกเยอะนะครับ แล้วตอนนี้ลิงก็สามารถโอเคได้ไหมเอ่ยกันได้ไหม กันป้อมได้ไหมเอ่ย โอเคยังกันป้อมได้นะแต่ว่าโดนสกิดนิดนึงก็น่าจะแตกละ มาตรงนี้เดี๋ยวเราคอยโซนไปเรื่อยๆนะครับเราคอยคุมโซนไปก่อน ปุ๊บนะโอ้โห ปุ๊บเนี่ยเราสร้างโล่ให้เพื่อนได้ด้วย เนี่ยปุ๊บ นี่คือเป็นตัวที่ผมจริงๆผมชอบเล่นมากนะ Annette ถึงว่ามันจะโดน nerf ไปเยอะระดับหนึ่งก็ตามนะแต่ว่าผมว่ามันเล่นได้ มันเล่นได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ ก็ item เนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะออกเป็น slow นะหลังจากที่ออกตัวตัดเลือดเรียบร้อยละ จะได้แบบทำให้ศัตรูเนี่ยเดินช้าๆเพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่มี mobility เลย สักตัว นะจริงๆ mobility มีแค่2ตัวเนอะมันก็คือเป็นซาต้าแล้วก็มีนาคอสถ้าเกิดทำให้มันเดินช้าไปกว่าเดิมยิ่งนาคอสถ้าเกิดแบบเป็นพวกที่แบบไม่ออกรองเท้าเนี่ยน่าจะเจ็บหนักเราก็คอยคุมโซนนะ เนี่ยคอยคุมโซนไปเรื่อยๆคุมโซนดูว่าแบบเฮ้ยมีตัวไหนอะไรยังไงหรือเปล่ามีตัวไหนที่จะแบบมาแถวๆนี้ นะครับเราคอยคุมโซนดูโซนไปเรื่อยๆ แล้วที่เหลือเดี๋ยวให้ทางป่า ป้อมบนต้องปล่อยทิ้งนะแล้วเดี๋ยวเราก็พยายาม trade ป้อมล่างตรงนี้มาเจ็บนะ ตรงนี้น่าจะเจ็บนะ เราก็ตอดไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า offlane จริงๆต้องพยายามไปกันป้อมได้ละ ซึ่ง offlane ของเราก็เป็นลูกี้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปกันป้อมอยู่ นะลุยกันต่อนะครับ ลุยกันต่อ ตอนนี้พยายามตอดไปเรื่อยๆ นี่ครับพยายามตอดให้ศัตรูเจ็บไปเรื่อยๆนะครับ นะ เราเนี่ยโหแป๊บเดียวเนี่ย <laughs> แป๊บเดียวโตโร่ยืนไม่ไหวละเนี่ยเราตัดทรัพยากรศัตรูไปได้เยอะเลย นะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงปล่อยเด็กต้าแบบ ฟื้นฟูเลือดไปก่อนเราก็โซนไปยิงมีตัวอยู่ข้างในป่ะ ตรงนี้เราก็ ตอดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยิ่ง late game เท่าไหร่ damage เรายิ่ง damage ในการตอดยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งเรามีอาโกนี่ด้วยเนี่ยโอ้ยิ่งสบาย ผมกด skill ผิด กระโดดมาดิกระโดดมาผมก็ตอดไปเรื่อยๆตอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราเห็นว่านาคอสอยู่ทางขวานะครับ ต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปอีกสร้าง damage ไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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 นะ ตอนนี้เราพยายามคุมโซนให้เพื่อนได้นะ เนี่ยเราคุมโซนไปเรื่อยๆการเล่น Annette นะครับคือเราก็พยายามเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินเดินวนไปเรื่อยเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา นะครับ Annette ให้แบบตอดเหมือนผึ้งนี่แหละเหมือนผึ้งต่อยอะไรเงี้ยพยายามตอดไปเรื่อยๆโอ้โหหนักนะเนี่ยโตโร่หนักเจอหนักเลยเนี่ย แล้วเราก็ตอดนะตอดป้อมกลางไปเรื่อยๆตอนนี้เพื่อนเราน่าจะเล่นได้แบบสบายเนี่ย เรียบร้อยซาต้าลงมาปีกหัก นะโอ้ ตอนนี้เราคุมเกมได้แบบค่อนข้างเยอะนะครับผม คือการเล่น Annette เนี่ยที่ดีคือเนี่ยแหละคุมพื้นที่แบบเยอะๆอย่างนี้แหละคุมไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งที่ Annette จะแพ้เนี่ยก็คือจริงๆถามว่าแพ้ไหมก็อาจจะไม่ได้แพ้มากนะพวก burst ซีเดียวตายอะไรเงี้ยเพราะว่า Annette ก็มี skill ในการหลบหลีกอยู่เหมือนกันเนาะ skill ulti ก็หลบได้คือกลายเป็นแบบ โนนแบบ อะไรนะไม่ตกเป็นเป้าหมายเนี่ยต่อให้มัน burst มาแต่ว่าคือการ burst ที่จะตายเนี่ยคือแบบ burst แบบไม่รู้ตัวเนี่ยแหละเนี่ยจะทำให้ Annette ตายได้นะครับ ตรงนี้เราก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับคุมโซนไปเรื่อยๆตอนนี้ศัตรูเนี่ยพื้นที่แบบเหลือน้อยมากละจริงๆเนี่ยถ้าเกิดป่าเราเนี่ย ป่าเราไปเล่นโอ้ตรงนี้นาคอสเกือบตาย ถ้าเกิดป่าเราไปเอาDark Slayer นะครับผมว่าน่าจะดีเพราะว่าตอนนี้ผมคุมโซนได้เรื่อยๆละ ตึ๊บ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 คุมโซนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต่อไปเรื่อยๆศัตรูเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยเนี่ย ปึ๊บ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  โอ้โหเกือบนะเนี่ยเกือบนะเนี่ย ลิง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 ไปทำอะไรตรงนั้นโอ้โห ตอนนี้ท่าไม่ดีละเราอาจจะต้องถอยนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราคุมโซนในเลนกลางได้แบบเยอะมาก นะนี้ลิเลียก็แบบคอยแบบตอดไปเรื่อยๆนะครับแบบคอยเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตอด ตอนนี้เอลสุบอกให้ถอยอ๋อตายละปุ๊บหลบนิดนึงต้องถอยแล้วนะ ถอยนิดนึงปุ๊บ ปึ๊บแล้วเราก็หลบนะครับ จริงจริงๆถอยก็ได้จริงๆก็ควรถอยนะแต่ผม ก็ตอดคือคนอื่นอ่ะถอยไปเถอะแต่เดี๋ยวเราอ่ะตอดเองตอดเรื่อยๆ เดี๋ยวคอยคุมโซนให้ปุ๊บ ตอนนี้เรามีทั้ง flicker ทั้งอะไรพวกเนี้ยปุ๊บเราก็ตอดไปเรื่อยๆคอยคุมโซนไป ปุ๊บ เอ้ยโอ้โหอันนี้เสร็จเลย อายา โอเคได้ infinite นะครับแล้วก็ เอลสุกับลิเลียน่าจะหนีได้เนาะหนีได้เปล่าโอ้โหได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอ้โหเกือบนะเกือบนะ มาถอยดิถอยดิถอยดิลิเลียต้องถอยแล้ว ถอยเลยถอยเลยถอยเลยแต่ว่าลิงเข้าไปทำไมวะ ไอ้ยาซาต้าบินมาตายหมด ตายละเราตาย5นะครับ เราตาย5นะ ไม่ถอยกัน โลมทำไม เราอะคอยคุมโซนให้คือคนอื่นอะถอยก็ถอยไปเลยแต่เราอะโซนได้ คือจริงๆอาจจะต้องแบบ คือที่เรายื้อเพราะว่าเราเป็นตัวที่แบบป่วนเนอะเราเป็นคือการเล่นโลมมันเอาไว้คุมโซนอะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยเรียบร้อย ป่าออก ป่ามันออกตั้งแต่ตอนไหนวะ นะพาทีมแพ้ไม่ใช่เราแล้วเราคุมยื้อสักขนาดนี้ ยื้อซะเยอะเลย หรือป่าอาจจะออกจริงๆก็ได้นะเนี่ยเพราะว่ามันดูป่าเล่นแบบทุบมั่วไงก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องตั้งใจเล่น เป็นเกมที่ทำไมเราเจอแต่คนออกวะ โอ้โหนาคอสเจ็บหนักนะเนี่ย นาคอสเจ็บหนักมากเราก็พยายามโซนไปเรื่อยๆโซน L ซ้าย L ขวาโซนไปเรื่อยๆโซนไปว่ามันมีอะไรไหม ตรงนี้มีเด็กโอ้โหศัตรูอยู่ทางนี้เยอะนะครับ เราก็ปุ๊บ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 โอ้โห ลิงอะไรเนี่ยโอ้โหสมกับที่ลิงมันออกจริงๆว่ะ โอ้เรียบร้อยซาต้าเรียบร้อยมานาคอสก็เรียบร้อย มาโซนโซนไปเรื่อยๆโซนไปเรื่อยๆโซนไปเรื่อยๆ โซนไปเรื่อยๆโซนไปเรื่อยๆโอเค โอ้โห โอเคตอนนี้เหลือเรากับโตโร่อย่างเดียวแล้วนะเราก็พยายามต่อโตโร่เราสู้กับโตโร่ได้อยู่แล้วแต่ว่าขอมาเคลียร์ creep ก่อนตอนนี้ เราได้คาถา slow ละ โอเค เอลสูทำ quad kill ได้นะครับตอนนี้เราก็ตอดไปเรื่อยๆตอดโตโร่ไปเรื่อยๆ นะตอดเรื่อยๆ <laughs> โลมจะเดินหนีทำไม คือเราต้องเป็นตัวคุมโซนระยะไกลเว้ยเราไม่ได้เป็นตัวคุมโซนแบบระยะใกล้ๆ จะเดินไปโซนข้างหลังก็ไม่แปลกแล้วก็แบบคอยตอดไปเรื่อยๆ เนาะจริงๆเราต้องเข้าใจกันนิดนึงว่าแบบเฮ้ย แต่ละตัวมันมี mechanic ในการเล่นยังไงนะ เนาะ นะตอนนี้เราตอดไปเรื่อยๆปุ๊บนะเราสร้างโล่ให้กับลิง ลิงบอทนี่แหละ <laughs> นะลิงบอทต้องเดี๋ยวผมขอกลับไปรีนิดนึง ตอนนี้ ออกไอเทมอะไรดีนะออกไม่ได้ละ <laughs> ของเต็ม เนี่ยเราโซนซะเยอะเลยโซนจนแบบรวยอะเอาจริง นะเราต้องคอย ต่อไปเรื่อยๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ว่าป้อมในเรายังไม่ได้เลยสักป้อมเนอะ มันเป็นข้อเสียเหมือนกัน ตอนนี้เราก็พยายามโซนไปเรื่อยๆนะครับ โซนว่า กำลังจะมาเอา dark เตรียมรวมนั่นนะครับเตรียมรวม ลุย ลุยลุยเรียบร้อยได้ God Slayer มา โอเคซาต้าก็เกือบตายนะ โซนโซนโซนยิงโซนยิงโซนไว้ยิงโซนไว้ ยิงโซนไว้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห นิดเดียว อ่ะยิงโซนปุ๊บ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 ต่อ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 ไปเรื่อยๆต่อให้ slow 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 ไป slow ไป slow slow ไปเรื่อยๆมา ตอนนี้ลิเลียไปกันป้อมด้านล่างนะครับ จริงๆลูกน่าจะแบบเป็นตัวยิงนะ มาซาต้าบินมาแล้วก็เสร็จสิครับเรียบร้อย เรียบร้อยบินตกเครื่องนี้ก็เตรียมตัวตายได้เลย จบบ้านได้นะครับจบได้แน่นอนนะ ไปลุย ลุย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  ให้เมดรอไว้โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้นะครับกับน้องแอนเนตนะครับฮีโร่ที่น่าจะถูกลืมกันไปหลายคนเลยนะครับไปเล่นแต่ roam meta นะครับก็มาดูคะแนนกันนะครับว่าคะแนนในรอบนี้เราจะได้กี่คะแนน นะครับก็เรามาดูกันนะครับ ปุ๊บเราได้อันดับ2นะครับแล้วก็เป็นเหรียญทอง support ด้วยนะครับในเกมนี้โอเคไปโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับถ้าเกิด ใครอยากให้ผมเล่นตัวไหนนะครับเล่น roam ตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง @TV กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับ ลิงออกจริงๆด้วย